กำลังล้างเมนกันอยู่ ไอ้นี่เขาไปรับมา
อืม
แหมไฟแรงสูง
ใช่มันอยู่ตรงเสา
ก็ดูดคาเต็มที่ก็อยู่โคนเสาด้วย
ไม้มาลองยืนอยู่ รอยดูด
รอยกระแทกรอยอะไร
เอาจริงๆโอ้งัดข้อมือหนึ่งจะงัดมือหนึ่งจะเสียบเข้าอย่างนี้
เออ
ท่อนอะตัดเป็นท่อนใช่ครับ
ให้มันตัดพ่วงไป
จะได้ดึงได้
สรรหาเห็ดเว้ย
นี่ครับที่ ไอ้เศษวัสดุฐาน เพราะมันมีรอยไม้หัก
เอ๊ะเป็นสายเมนใช่ไหมครับ
อ่าจากมันมาจากสายไฟอะไฟสายไฟ
รถใหญ่ดีครับ
ก็ใช่นะ มันต้องมาแบบ
เพราะว่ามันเยอะมากเลย
5:50ครับ
ก็คือออกไปตรวจปกติ
ครับ
แล้วไปเห็นยังไงอะครับ
ก็ขี่จักรยานถ่ายรูปไปรอบๆลานอ่ะ ก็มาเจอตรงนี้ก็
อืม
ตกใจเลย ก็เลยรีบโทรหาผู้จัดการเลย
คือตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาโดนไฟดูดตายอยู่ละ
ผมไม่แน่ใจหรอกว่าตายหรือเปล่านะ
อืม
ผมก็เลยไปดูใกล้ๆ ผมเห็นแมงวันมันบินสองสามตัว
อ๋อ
ผมนึกว่าคงตายแล้ว ผมก็เลยออกมาเลย ผมไม่อยู่แล้ว <laughs> ผม ออกมาโทรอยู่นี่แหละโทรหาผู้จัดการ
แต่ว่าไม่ได้เห็นคนอื่นหรือใครคนอื่นเลยใช่ไหม
ไม่มีครับ
มีเขาคนเดียวเลย
ไม่เห็น ครับ
เช้ามาเจอสภาพศพยังไงครับ
ก็เป็นลักษณะผู้เสียชีวิตจะเป็นลักษณะนั่งเสียชีวิตอยู่ในท่อระบายน้ำนะครับ แล้วก็ลักษณะตัวก็คือแข็งแล้วน่าจะเสียชีวิตมาหลายชั่วโมง อันนี้เราก็พบเป็นอุปกรณ์พวกคีมตัดพวกเลื่อยอะไรอยู่ในที่เกิดเหตุ ครบครับ
แล้วไอ้จุดที่เจอศพเนี่ยมันคือฝาท่อที่เขาเปิดเพื่อจะตัดสายไฟใช่ไหม
ไม่ใช่ครับจุดที่เกิดเหตุเป็นลักษณะเป็นท่อระบายน้ำแต่เขาเนี่ยเปิดฝาท่อระบายน้ำเพื่อว่าไปตัดสายไฟ นะครับส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยจะเป็นท่อระบายน้ำยาวๆไปเหมือนเขาหมกไอ้ซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยตัวคนไม่เห็น
อืม สภาพก็คือเหมือนเขาเห็นบอกว่าสวมไอ้โม่งอยู่ด้วย
ใช่ครับสวมโม่ง
อายุประมาณเท่าไหร่ยังไงครับ
อายุน่าจะเฉลี่ยประมาณ30 กว่าปี
นึก
30
คิดว่าเป็นคนไทยไหมครับ
ดูจากลักษณะน่าจะอาจจะเป็นคนต่างด้าวครับ เพราะว่าลักษณะคน มันหน้าไม่ค่อยคล้ายคนไทยเท่าไหร่
เรารับแจ้งตอนกี่โมง
รับแจ้งประมาณ 8 โมงครับ 8 นาฬิกา ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบเป็นผู้เสียชีวิต แล้ว
บอกว่าปกติในพื้นที่เองก็โดนคนร้ายตระเวนก่อเหตุสายไฟบ่อย
ใช่ครับ มีลักษณะก่อเหตุตัดสายไฟเนี่ยบ่อยครั้งครับในพื้นที่
อืม
อันนี้ก็ยังแบบเหมือน ลักษณะที่ว่าการตัดเนี่ยเขาตัดตามริมคลองตาม ที่รกร้างอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบไม่ คนไม่ค่อยไปเห็นอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่าที่นี่เคยโดนก่อเหตุมาถึง6 ครั้งเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่6 ครั้ง
6 ครั้งนานหรือยังครับ
เริ่มตั้งแต่เดือน มีนา
ของปีนี้
ของปีนี้ค่ะ
แล้วความเสียหายที่ผ่านมา ประมาณ
น่าจะประมาณ ถ้าเป็นสายไฟก็จะประมาณ500,000ได้ค่ะ
ครับ แล้วที่ผ่านมาเคยแจ้งความเคยอะไรแล้ว
แจ้งความไว้2 ครั้งค่ะ ล่าสุดแจ้งความเมื่อวันที่
อืม
19 เมษายน
แล้วเคสล่าสุดเนี่ยคือก็เหมือนกับเขาพยายามเข้ามาก่อเหตุในโรงงานด้วยไหมครับ
ค่ะเขาเข้ามาเพื่อทำการตัดลักตัดสายไฟแล้วก็ตัดไว้แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มาเก็บ
อืมแต่ว่า หน้าคนร้ายรายนี้ก็คือไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นค่ะน่าจะเป็นมาเป็นแก๊งเนาะ
ครับ
ทุกครั้งที่เข้ามาเขาจะสวมอีโม่งไว้
อืม